ใบปอ-ธิติยา <laughs> ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ ใบปอนะคะ ธิติยาจิรพรสิงห์ค่ะ ตอนนี้หนูเป็นนักแสดงค่ะ จริงๆ มันน่าจะเป็นการเริ่มต้นสำหรับเส้นทางอาชีพนักแสดง หนูก็มองอนาคตของตัวเองไว้ว่า หนูก็ยังอยากเป็นนักแสดงต่อไป ยังอยากที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ เราคิดว่าการที่ได้มาแสดงหนังเนี่ยค่ะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ ค่อนข้างจะหลากหลายค่ะ มันน่าจะมีกลิ่นทั้งของความสนุกสนาน ความเป็นวัยเด็กตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะเป็นกลิ่นที่ผู้ใหญ่ขึ้น <laughs> อาจจะเป็นกลิ่นของความทะเยอทะยาน ความท้าทาย แล้วก็อาจจะมีความผิดหวังหรือว่าเศร้าเสียใจนิดหน่อย แต่คิดว่ารวมๆแล้วมันก็คือกลิ่นของความสำเร็จค่ะ สักวันหนึ่งเราก็จะสำเร็จ ใบปอ คิว 1 เทค 1 กล้อง speed ไหมคะ?